สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Ultraman Fighting Zero Evolution นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะ part ที่แล้วอะที่เราเล่นเป็น Ultra Seven ไว้นะครับ ก็ EP นี้จะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ ไปดูกันเลย เล่นเป็นอุลตร้าแมนอะไรดี EP ที่แล้วเราเล่นเป็นในนี่นะครับ อุลตร้าเซเว่นนะครับ ก็ เรามาเล่นเป็น อุลตร้าแมนแจ็คแล้วกัน ลองดู อุลตร้าแมนแจ็คนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกเราจะเจอกับตัวอะไร โอ้อุลตร้าแมนเอทเลย มา นี่ไงพุ่งชน นี่ไง นี่ไง ถีบกระเด็นเลย มากระโดดใส่ต่อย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  นี่ไงถีบเราเหรอ นี่ไงพุ่งชนเอาศอกชน มาจับยกขึ้น หมุนเหวี่ยงโยนลงมาเลย นี่ไง มาเอาอีกรอบ จับยก แล้วก็หมุน โยนโยน พุ่งชน ทีบทีบทีบ โห นี่ไงอ๋อ นี่ไง <laughs> ถีบ หลังกระเด็นเลยนะครับ ทีบ โดนโดน มา จับยกจับยก นี่ เหวี่ยง นี่ไงพุ่งชนอีกทีนึง สับสับชึบชึบสับ นี่ไง นี่ไง ชึบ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 เอากันเอากัน นี่ นี่ไงทีบเต็มๆเลย ใช้ท่าเลยอุลตร้าแมนแจ็คนี่ใช้ลูกศรนะครับนี่ ปาไป ชีบชีบ เรียบร้อยอุลตร้าแมนเอท เชื่อ นี่ ท่าประจำของอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยตัวต่อไปเลยนะครับ ว่าจะได้เจอกับอุลตร้าแมนตัวอะไรลุยต่อเลย อุลตร้าเลโอ มา โอ้โหไม่ถึง เอาไว้ โอ้โห ไปกินเดียวกัน ไปกินเดียวกันนี่ไง นี่ไง นี่ยิงลำแสงสเปเชียล เอาอีก เอาไง นี่ ต่อย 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 นี่ไง โดนหน่อย โดนหน่อย มาจับยก มา ชืบ มันก็ หมุน เหวี่ยงไปเลย นี่กระเด็นไปเลย นี่ไง ชน ชน นี่ไง ยิงลำแสง นี่ ชืบ มาจับยก มา จับยก จับยกอีกรอบ เหวี่ยง นี่ โยนไปเลย นี่ไง โอ้โห ชิบหายละ โอ้โห มันสู้แล้ว มันสู้แล้ว นี่ เจอลำแสงหน่อย นี่ไง นี่ไง เจอลำแสงจี้ใส่หน้าเลย ลำแสงสเปเชียล 303 นะ เจ้า นี่ ท่าประจำนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเจอกับอุลตร้าแมนตัวอะไร ตัวต่อไป ลุยกันเลยครับ อุลตร้าเซเว่นมา อุลตร้าเซเว่น อุ้ย โอ้โห อุ้ย อื้อหือ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อุ้ย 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 อื้อหือ อุลตร้าเซเว่น เอาจริงว่ะ นี่ไง นี่ นี่ไง นี่ เจอลำแสง จื้อ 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 นี่ไง ยิงลำแสงไปอีกทีนึง นี่ไง นี่ไง ถีบกระเด็นไปไกลๆเลย ก็วิ่งใส่ครับ ชน นี่ไง ยิงลำแสงใส่ นี่ไง จบแบบนี้เลย เอาเลย อุลตร้าแมนแจ็ค จัดการเลย ปิดฉาก ชัวชัว นี่ ชืบ เว้ย โอเคครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเจออุลตร้าแมนอะไร ดูกันต่อเลยครับ ไปเลย เฮ้ย อุลตร้าแมน2ตัว อุลตร้าแมนหมายเลข1กับอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ ถีบไปหนึ่งที นะพุ่งชนมา นี่ไง นี่ไง เจอหน่อยเตะเตะเตะหน่อย นี่ไง ยิงแสงใส่ เดี๋ยวเราตัวฝั่งซ้ายนะครับ นี่ไงกระโดดไซคิ เอาทีนึงนี่ อีกทีนึง อีกทีนึงไซคิไซคิ พุ่งชน จับยกเอื้อ มันก็หมุน เดี๋ยวเราฝั่งซ้ายนะครับ ไรเดอร์คิกนี่ไรเดอร์คิก <laughs> มันเป็นมาไรเดอร์เลย Color Timer มันดังเลยนะครับฝั่ง ฝ่ายศัตรูอะ เหวี่ยงเลย ยิงลำแสงใส่ นี่ไง เอาจบแล้ว ชึบชึบ ปาลูกดอกนะชึบชึบ นี่เก็บไว้ที่ไข่เหมือนเดิม แรก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าจะเจออุลตร้าแมนตัวอะไรตัวถัดไป ไปเรียนต่อเลย เฮ้ย เอเลี่ยนสลับปะเนี่ย อุลตร้าแมนแจ็คมี2ตัวได้ยังไง เอเลี่ยนสลับปะเนี่ย เจอเอเลี่ยนสลับแน่นอน เอเลี่ยนสลับเป็นเอเลี่ยนที่อยู่นอกโลกนะครับ มาปลอมเป็นอุลตร้าแมนได้ยังไงเนี่ยเอเลี่ยนสลับ อุ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ย เราโดนนะครับเราโดน เอามั่งนี่ไงมีเหมือนกันมีเหมือนกัน อุ้ยโอ้โหไม่ใช่มาจับยกมั่ง นี่ จับโยนเลย จีด อุ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ให้กระโดดใส่มา ชึบชึบ นี่ไง ยิงใส่เลย ยิงอีก เรียนสลับใช่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มา จับยก มันกัน นี่ไง โอ้โห เฮ้ยมันไม่ใช่โอ้ยเกือบมันสกัดได้นะเมื่อกี้ นี่ไง จัดการเอเลียสลาฟนะ <laughs> แพ้เลยเอเลียสลาฟ อุลตร้าเจ้าพ่อบอกลุยต่อไปนะอุลตร้าแมนแจ็ค สู้ต่อไป เพื่อชัยชนะของเจ้า โอเคลุยกันต่อเลย อุ้ย เจอใครเนี่ยโซฟีไหมเนี่ย นี่แน่ อุลตร้าแมนต้องมาลุกสู้กันเอง นี่ไง เจอหน่อย นี่ไง มา โอ้โหถีบหน้าไปเลย โอ้โห ยาวใช่ไหมยาวใช่ไหม นี่ไงมีเหมือนกันตัวเราฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชม กระโดด <laughs> มันเอาวะ เอาวะ โอ้โห แม่งกูโดนอย่างเดียวเลย นี่ไง ยิงลำแสงไปก่อน ยิงลำแสงอีกทีนึง โอ้ยยังไม่ให้ใช้นะครับ นี่ไง นี่ไง เจอหน่อย นี่กันโอ้โห มันสู้อะโซฟี อุ้ย นี่ไง ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ นี่ไง ไงเจอหน่อย นี่ไงถีบไป ใช้เลยอุลตร้าแมนแจ็คใช้เลยใช้ได้เลย นี่แหละ เรียบร้อย ปิดฉากโซฟีนะครับ โซฟี่ดิไม่ใช่โซฟี อุลตร้าแมนโซฟี่ โอเค ไปเลยกันต่อเลยนะครับ อุ้ยทาโร่ ฮะ อุ้ย เริ่มไกลเริ่มยากนะครับ เราพี่น้องอุลตร้า โยนไปเลย ฉีดไป ตุกจิกจี โอ้โห โคตรสวยเมื่อกี้ <laughs> อยู่ข้างหลัง อุ้ยโอ้ย มา เมื่อกี้ต่างคนต่างถีบนะครับอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ไงหมัดขวาหมัดซ้ายผู้ผิด นี่ไง เจอหมัดซ้ายเนี่ยแม่งกัน เจอหมัดซ้ายนิดนึง แล้วต่อด้วยนี้ ฮะ พุ่งชน อุ้ยแม่งกันว่ะ โอ้โห โอ้โห นี่ไงเจอนี่หน่อย มาจับยกมา ยิงรอบนึง เอาอะ นี่ไง เฮ้ย มาแล้วใช่ไหมละ ต้องกันต้องกัน อู้ กันไม่อยู่ไอ้เหี้ย <laughs> เกือบตาย ชนะนะครับ จืบ โอเคครับเดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเจอตัวอะไรนะครับ อุลตร้าแมนเอทเจอกันหนึ่งแล้ว นี่แน่ มาจับ ยกเลย สู้กันกลางสายฝนนะครับฟ้าผ่า เอา มา ต่อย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  นี่ถีบไปเลยหนึ่งทีหนึ่ง ใส่ จับอีกทีหนึ่ง จับเวียงจับเวียง นี่ เวียงนะครับ ไรเดอร์คิกนี่ มาเอาอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มาจับยกมา หมุน หมุนแล้วก็เหวี่ยง นี่ไงสกัดค้างสกัดล่างนะครับ นี่ไงกระโดดมาแล้วก็ยิงลำไส้ลำไส้ นี่ไง แล้วก็โดดใส่คิกต่อ อีกทีนึงนึง โอ้โหมันกันได้โอ้โหมันถีบเรา เฮ้ย ทันไหม เราโดนนั่นน่ะ อุ้ยเราโดน เกือบตายเนี่ย เล่นด้วยไม่ได้ละมันต้องเออ ต้องปิดฉากด้วยนี้สวยๆเลย ฉากสวยๆนี่ปาลูกดอก ชืด นี่ไง ชนะนะครับท่านผู้ชม โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Ultraman Zero เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> Ultraman Fighting Zero Evolution นะครับ ก็มาเล่นเป็น Ultraman Jack นะครับวันนี้ก็ชนะไปอีกแล้วนะครับ ประมาณ 11 point นะครับวันนี้ได้ point มาเยอะเลย ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูต่อนะครับบ๊ายบายครับ